รวมช็อตไฮไลท์ไทยเจอมาเลเซียรอบชิงชนะเลิศ ครับจังหวะนี้ครับเตะมาติดบล็อกโอ้โหแจ็คบล็อกได้อย่างสวยงามนะพวกนี้ครับ นี่ครับแต้มนี้ครับมาเลเซียเสิร์ฟมาดูจังหวะนี้นะครับเปิด ยกขึ้นไปแจ็คแตะหยอดเบาๆครับลูกนี้สุดยอดมากครับสวยงามครับจังหวะนี้ครับ เสิร์ฟมาเปิดยกขึ้นไป เตะฉี่ครับลูกนี้ สุดยอดครับนี่แหละครับสะใจแล้วครับ ไทยส่งมาเปิด ยกขึ้นไปครับจังหวะนี้ยังไง ติดเกี่ยวบอลน้อยครับโอ้โหเกี่ยวได้แบบสวยงามแล้วก็เตะเองครับลากเล่นเองครับจังหวะนี้ครับเรียบร้อยครับ โอ้โหสุดยอดมากครับเกี่ยวได้ยังไงครับจังหวะนี้ครับ ดูจังหวะนี้ครับเปิด ยกขึ้นไปครับ ติดบล็อกอีกโอ้ยสุดยอดครับจังหวะนี้ครับเป็นจังหวะสำคัญนะครับช่วงท้ายเกมนะครับ ท้ายเซตนะครับจังหวะนี้ครับ แต่ว่า นี่นะครับมาเลเซียครับ บอกว่าบล็อกเวอร์ครับพวกนี้ครับไม่ได้แต้มครับเป็นฝั่งมาเลเซียได้แต้มครับจังหวะนี้ครับติดบล็อก ยกขึ้นไปจังหวะสำคัญครับจังแต้มนี้ครับบอลน้อยดักทางถูกครับเกี่ยวได้ยกขึ้นมา แจ็คตีมาเรียบร้อยครับแต้มนี้เป็นของไทยครับโอ้โหบีบหัวใจนะครับจังหวะนี้ครับ แต้มนี้ถือว่าสำคัญมากนะครับ เพราะว่าถ้ามาเลเซียได้มานี่ก็จะ มีโอกาสตีเสมอได้เลยนะครับเพราะว่าทางไทยจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะจังหวะนี้ เอาละครับแต้มปิดเกมครับ เตะไปเรียบร้อยครับนี่นะครับเป็นอันว่าครับ ไทยก็สามารถคว้าแชมป์ ตะกร้อดับเบิลนะครับทีมชาติไทยนะครับได้สำเร็จนะครับครั้งนี้ก็ถือว่าสุดมันเลยนะครับ เจอกับมาเลเซียครับ คู่รักคู่แค้นครับ นี่นะครับบอลน้อยก็ติดทีมชาติครั้งแรกก็ได้ แชมป์นะครับ